รู้ไว้ใช่ว่าประชาคมอาเซียน ฟิลิปปินส์เป็นอีกหนึ่งประเทศในอาเซียนที่มีภูมิประเทศเป็นหมู่เกาะ และประกอบด้วยชนเผ่าที่หลากหลาย หนึ่งในนั้นก็คือชาวเผ่าที่มีชื่อว่าบาจาวในทะเล หรือที่ถูกเรียกว่าชาวเผ่าทะเล เราจะพบเห็นชาวบาจาวได้มากที่สุดในแถบทะเลซูลูทางทิศตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์ ชาวบาจาวมีความผูกพันกับทะเล สร้างบ้านกลางทะเล ซึ่งห่างจากชายฝั่งหลายกิโลเมตร และหาเลี้ยงชีพด้วยการจับปลา ชาวบาจาวมีความสามารถพิเศษที่ฝึกฝนกันมาตั้งแต่ยังเด็ก นั่นก็คือความสามารถในการว่ายน้ำและการดำน้ำ ชาวบาจาวสามารถดำน้ำได้ลึก ซึ่งอาจจะมีความลึกได้มากกว่า 30 เมตร และดำน้ำได้เป็นเวลานาน โดยไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ แม้รู้อย่างนี้แล้ว ชาวบาจาวคงจะเป็นแชมป์ว่ายน้ำกีฬาซีเกมครั้งต่อไปเป็นแน่